ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Wish สองจุดศูนย์ คิว คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ ขายตามสภาพก่อนเก็บงาน รถเจ็ดที่นั่งเบาะสามแถว เครื่องเกียร์ดีพร้อมเดินทางไกล บอดี้เดิมไม่มีชนหนัก สีสันโดยรวมยังสวย เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง แอร์เย็นจอสองดินไพโอเนีย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อก ภาษีพรบปี หกหก ไม่ขาด เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่ตัวเมืองอยุธยาครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ